พี่เข้าใจสังขารสองหน้าไหม ที่พี่บอกคืออันนี้ถูกไหม
ค่ะ
สังขารขันธ์ห้าธรรมดากับสังขารปฏิจจสมุปบาทที่มีตัวเราจริงๆตัวเราจริงๆที่ทุกข์แต่สองหน้าเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับกระจกเลย
ค่ะ ค่ะ เพราะว่า กระจกก็แค่รับรู้รับทราบ
ใช่ กระจกนี้มีอยู่แล้ว
ก็กระจกมันก็ทำอะไรไม่ได้มันแค่รับรู้รับทราบ แต่ว่าเออ
สังขารนะพี่ ตัวเราจะยังไงก็สุดแล้วแต่จะทุกข์จะดิ้นรนทำไมจะสงสัย จะ พยายามจะเจตนาจะอะไรเนี่ย ตัวเราตัวเราตัวเราอ่ะมันเกิดดับตลอดนะ แต่ที่ผ่านมาจริงจังกับมันมากเลย ไอ้รู้เนี่ย ไม่เคยเกิดไม่เคยดับไหม ก็รู้เป็นปัจจุบันปัจจุบันอย่างเงี้ย แต่ไม่ศรัทธาในรู้จะเข้าไปยุ่งกับสังขารเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องเป็นอวิชชาปัจจยาสังขาราเรื่อยไปก็คือมีผู้ทุกข์ มันก็ตามเหตุตามถูกต้องตามกฎธรรมชาติอ่ะก็คือถ้าเป็นอวิชชาปัจจยาสังขารามันก็ต้องมีผู้ทุกข์ แต่ถามจริงๆว่าสังขารปรุงแต่งทั้งหมดอ่ะไม่ว่าจะเป็นขันธ์ห้านะพี่ ไม่ว่าจะเป็นอวิชชาปัจจยาสังขารา มันมีตัวตนจริงๆหรอ
ไม่มีอะค่ะ
แต่เชื่อไหม มันเหมือนพี่ให้ความสำคัญมันมากเลย เอ้ยมันทำไมไม่อย่างนี้มันทำไม มันเลยมีแต่ปรุงแต่งหมดเลย แต่รู้เนี่ยทุกปัจจุบันรู้ปัจจุบันรู้จริงปัจจุบันรู้จริงปัจจุบันอ่ะ มันก็รู้ว่าตอนนี้ไอ้สังขารปรุงอะไรตอนนี้ไอ้ตัวนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเนี้ย มันไม่มีหลายหน้านะพี่มันมีหน้าเดียวคือมันไม่มีหน้า
เหมือนพี่มีหน้าเดียว
เพราะฉะนั้นพอเอาเข้าจริงอ่ะส่วนใหญ่อ่ะก็พูดกันเหมือนกับว่าเฮ้ยไม่ศรัทธาที่รู้หรอกเราไม่ได้ศรัทธารู้เราไม่ได้แบบว่าศรัทธาพุทธะอะไรอย่างนี้เราจะคิดจะอย่างนี้อย่างนั้นคือเราจะปรุงแต่ง ให้ได้ตลอดแต่ไม่ว่าเราจะปรุงแต่งยังไงอ่ะไอ้รู้มันก็รู้ไอ้กระจกก็เป็นกระจกแหละเงาก็เปลี่ยนหน้าไปไอ้กระจกมันไม่เคยบอกหรอกว่า เงานี้ดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะเราไม่ได้ศรัทธารู้แต่ว่าศรัทธา คิด ปรุงแต่ง มันก็ต้องทุกข์ล่ำไป เพราะว่าอะไรเพราะธรรมชาติของสังขารปรุงแต่งธรรมชาติของสังขารปรุงแต่งเป็นสภาพทุกข์ สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้น ไม่ใช่ตัวตน มันก็เลยเหมือนกับเล่นอยู่หน้าเดียวอ่ะ จะเล่นกับเงาไงๆก็จะเล่นกับเงาก็เอาก็เงาแต่กระจกก็อยู่อย่างนี้กระจกเป็นธรรมชาติที่ทุกข์ไม่ได้ แต่สังขารปรุงแต่งอ่ะอ๋อพี่นันมายิ้มแฉ่งกระจกมันก็ไม่ว่าอะไรเงาพี่นันมาหน้าแบบว่าเครียดมากกระจกก็ไม่ได้ว่าอะไร กระจกก็รู้จริงปัจจุบัน กระจกได้แค่นี้ แต่ธรรมชาตินี้ทุกข์ไม่ได้นะ
เออ โดยทฤษฎีอ่ะพี่เข้าใจแต่ว่าทำยังไงให้เข้าถึงใจ
อ่ะ
เพราะพี่ไม่ได้ไม่ศรัทธารู้เพียงแต่ว่า
ดี อ่ะทำยังไงเอาอย่างนี้ทำยังไงให้เข้าถึงใจจากไม่มีอะไร รถไฟมาเลยทำยังไงให้เข้าถึงใจ ถ้า รู้ไหม ไอ้รู้มันก็รู้ว่านี่ไงปรุงอย่างนี้
รู้
ก็เกิดขึ้นแล้วก็ไปละผ่านมาผ่านไป จบที่รู้ไง แต่ถ้าพี่จบที่สังขารนะพี่ก็จะลงไปว่าอะไรนะ ทำยังไงให้เข้าถึงใจก็เลยไปมีตัวดิ้นรนคือตัวพี่อะลงไปจริงๆดิ้นรนค้นหาวิธีช่วยให้มันถึงใจถึงใจ ไอ้รู้เนี่ย จะถึงใจไม่ถึงใจไม่รู้ มันไม่ถูกอะ พี่ไปเข้าใจว่าพี่เข้าใจผิดอย่างหนึ่งนะ พี่คิดว่านิพพานนะมันอยู่ในสังขาร แต่พี่ไม่รู้ว่ารู้คือนิพพาน พี่จึงพยายามปรับแต่งสังขารปรุงแต่งอย่างนี้อย่างนั้นต้องช่วยมันอย่างนี้อย่างนั้นปรุงแต่งหมดเลยพี่ไปเข้าใจผิดว่าถ้าจัดการสังขารได้เสร็จเบ็ดเสร็จลงตัวมันจะนิพพานแต่สังขารปรุงแต่งธรรมชาติสังขารปรุงแต่งไม่มีวันนิพพานได้เพราะว่ามันเกิดดับมันเป็นสภาพทุกข์มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา รู้ซื่อๆเป็นปัจจุบันคือนิพพาน มันเป็นคนละธรรมชาติกัน พี่จะไปปรับแต่งพี่จะไปดิ้นรนยังไงก็ตามพี่ไม่มีวันหานิพพานในสังขารปรุงแต่งเจอ พี่ก็เหนื่อย เหนื่อยไงก็ตามก็ไม่เจอ เพราะมันไม่ใช่มันไม่ได้มีอยู่ในธรรมชาติสังขารปรุงแต่ง รู้ซื่อๆเป็นปัจจุบัน คือนิพพาน
พี่ก็เข้าใจเชื่อตามที่คุณมุ้ยพูดเนี่ยนะคะว่า เออ ไอ้สังขารเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางที่จะทำให้สังขารเป็นรู้ได้เพราะมันคนละตัวธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งกับไม่ปรุงแต่ง แต่พี่ก็ยัง คาดเคลื่อนในตรงเนี้ยไอ้ตรงที่รู้
ไอ้ตัวพี่ที่คาดเคลื่อนก็คือรถไฟ ตัวเราที่คาดเคลื่อน พี่เห็นไหมว่ามันปรุงแต่ง
เห็น
มันคือรถไฟ แล้วรู้ไหมว่ามันปรุงแต่งออกมาแบบนี้
รู้ค่ะ
รู้เพราะพี่เล่าให้หนูฟังอยู่นะ และจะเอาแค่รู้ไหมอะหรือพี่จะเอา คือคล้ายๆกับว่า เมื่อกี้มันปรุงว่าไงนะรถไฟหลายขบวนเริ่ม <laughs> รถไฟเริ่มไหลขบวน
คือนันเขาเนี่ยเขาตั้งเป้าประเด็นเดียวเลยว่าทำยังไงอ่ะเขาใจหมดแล้วล่ะแต่ทำไงเราถึงจะเป็นรู้ ทำยังไงถึงจะเป็นเราถึงจะเป็นรู้ทำไงถึงจะเป็นรู้เราเราถึงจะเป็นรู้เราให้ได้เขาเข้าใจหมดแล้วล่ะแต่ทำไมเราไม่มันทำไมรู้จะเป็นรู้เราสักทีเราเนี่ยมันไม่เป็นรู้เราสักทีอ่ะ เราไปเป็นปรุงแต่งอยู่เรื่อยแต่เราก็เข้าใจหมดเลยแหละแต่เราว่าไม่ทำยังไงเราที่จะเป็นรู้ทำไงเราจะเป็นรู้เขาว่าตั้งประเด็นเนี้ยต้านไว้ตลอดเวลาเนี่ย ใช่ไหมนัน ถูกไหม
ไม่
เข้าใจหมดเข้าใจมุ้ยพูดหมดแต่เอาจริงๆเอาเข้าใจมุ้ยพูดหมดเข้าใจพูดหมดแต่
พี่ พูด
ตลอดเวลาเนี่ยเป็นยังไง
ไหน
ถ้างั้นก็เข้าใจไม่หมด
ไม่ใช่แต่จะไปเอาอะไรถามนันก่อน มันต้องถามว่ามุ้ยถามนันด้วยว่า
คือ
แล้วจริงๆท่านนันจะไปเอาอะไร ถาม
พี่จะไปเอาอะไรจริงๆอ่ะพี่ลองบอกสิว่าพี่จะไปเอาอะไร พี่พยายามทุกวันนะพี่จะไปเอาอะไร ถึง
เป้านี่เลย
พยายามมาเพียรปฏิบัติอยู่
เข้าเป้าเลย
ก็อยากพ้นทุกข์ค่ะ
อ่าก็อยากพ้นทุกข์
เอาไล่ไปเนี่ย
แล้วพ้นทุกข์ของพี่คืออะไรพ้นทุกข์ของพี่คืออะไร
ทีนี้ พ้นทุกข์ก็คือเข้าใจธรรมชาติของไอ้รู้ที่ปรุงแต่งไม่ได้กับตัวสังขาร ถ้าสมมติว่าเข้าใจก็คือรู้ก็จะเป็นรู้ที่ทำหน้าที่คล้ายๆกระจกคือแค่รับรู้รับทราบส่วนไอ้ตัวสังขารก็เกิดดับของมัน
แล้วถ้ารู้เข้าใจอย่างนี้แล้วมันยังไงหรอมันสำคัญกับพี่ยังไงถึงพยายามทำความเข้าใจธรรมชาติให้ได้
เออ ก็
มันสำคัญกับพี่ยังไง
สำคัญเพราะว่าทุกคนบอกว่าพี่รู้ไม่เป็นพี่ศรัทธารู้ไม่ศรัทธารู้รู้ไม่เป็นนี่แหละเลยเป็นปัญหาว่าเออแล้วพี่ต้องทำยังไงพี่ถึงจะ
อ้าวแล้ว
รู้เหมือนที่ทุกคน รู้ได้
อ่ะพี่อยากจะรู้เหมือนทุกคน
อะไร
เพราะว่ารู้เหมือนทุกคนแล้วมันเป็นยังไงอ่ะพี่ ทำไมพี่ถึงต้องพยายามไปรู้ให้เหมือนทุกคนอ่ะ เพราะถ้าพี่รู้เหมือนทุกคนแล้วพี่จะเป็นยังไงอ๋อ
ไม่ได้ ไม่ได้คิดต่อไปถึงตรงนั้นเอาแค่ว่า เออ ก็เหมือนกับถ้าเผื่อเรารู้แล้วก็รู้แล้วก็จบที่รู้มันก็คือก็ไม่ทุกข์ก็ไม่ไปเป็นสังขาร ก็คือ
ใครไม่ทุกข์ ใครจะได้ไม่ทุกข์
รู้ ตัวเรา
ตัวเรา เป็นธรรมชาติสังขารปรุงแต่งนะพี่ ตัวเราเป็นธรรมชาติสังขารปรุงแต่ง ที่มันต้องเกิดดับ มันเป็นสภาพทุกข์ เหมือนตรงเนี้ย ต้องตายทั้งหมดกองเนี้ยต้องดับหมดต้องตายหมด แต่พี่บอก กองเนี้ยสังขารปรุงแต่งที่เป็นของเกิดดับอ่ะ เกิดมาตายเกิดมาดับแต่พี่จะหากองเนี้ยไอ้กองสังขารปรุงแต่งเนี้ย ให้มัน ไม่ทุกข์ ให้มันสุข ธรรมชาติเนี่ย มันเป็นธรรมชาติทุกข์ ตัวเราเป็นธรรมชาติทุกข์ ทุกข์เบื้องต้นคือแก่เจ็บตาย ยังไม่นับว่าพบเจอสิ่งไม่ชอบใจพลัดพรากจากสิ่งรัก ไม่ต้องแก่เจ็บตายขนาดนั้นเดี๋ยวก็หิวข้าวเดี๋ยวก็ปวดท้องเข้าห้องน้ำเดี๋ยวก็คันเดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็เมื่อย เดี๋ยวก็เครียด ตัวเราเป็นสภาพทุกข์ มันเป็นธรรมชาติทุกข์พี่จะไปช่วยตัวเนี้ย มันมีแต่รู้ความจริงว่าไอ้ตัวเราอะ ตัวเราเนี่ย ที่หลงยึดถือขันธ์ห้าจริงๆจังๆเป็นตัวเราเนี่ย มันเป็นธรรมชาติเกิดดับ ธรรมชาติเกิดดับ มันมีเจ้าของไม่ได้จริงหรอก ไอ้ความเป็นตัวเราอะ มันมีจริงหรอพี่ ธรรมชาติเกิดดับอะ
ก็เป็นธรรมชาติเกิดดับตัวเราก็เป็นธรรมชาติที่มันเกิดดับ
มันมีจริงไหมอะพี่ธรรมชาติเกิดดับตัวเราอะมีอยู่จริงไหมอะพี่
ก็เข้าใจว่ามันไม่ได้มีอยู่จริงนะคะ
แต่พี่รู้ไหมพี่พูดว่าเข้าใจว่าตัวเราไม่มีอยู่จริงแต่ลึกๆพี่ไม่ใช่ เพราะว่าอะไรเพราะพี่ช่วยมันให้ไม่ทุกข์ตลอดเลย พี่ลึกพี่อะมีตัวเราจริงๆเลยแล้วก็ต้องไปมันทุกข์ไงแล้วก็จะช่วยให้ตัวเราไม่ทุกข์ ตัวเราน่ะมันความเป็นตัวเราอ่ะมันเป็นสิ่งปรุงแต่ง พี่ไปเชื่อนะพี่เชื่อแบบเชื่อจริงๆจังๆเลย ว่ามันมีตัวเราจริงๆแต่ตัวเราทุกข์ก็เลยมาปฏิบัติธรรมเพื่อที่ว่าต่อไปตัวเราจะได้ไม่ทุกข์
ก็มันจะเปลี่ยนความเชื่อตรงนี้ คือ
ความเชื่อตรงนี้ก็คือปรุงแต่ง
คิดว่า เป็นสังขารใช่ก็เป็นตัวเกิดดับเหมือนกันไม่ได้ ตัวเราก็ไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลา ใช่ไหม
ตัวเราก็ไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลา บางทีนะหนูนั่นนะข้างในมันขึ้นมาอะไรวะ พี่รู้ไหมบางครั้งเนี่ยเราขนาดที่ว่าเราจะเปลี่ยนดินให้เป็นน้ำเลย ไม่ว่าเราจะพยายามเท่าไหร่ทุ่มเทเท่าไหร่ เราจะเปลี่ยนดินให้ไปเป็นน้ำได้ไหมพี่มันคนละธาตุกันนะ
คือ พี่ก็ยังงงตัวเองเวลาที่ฟัง ว่าเราไม่มีทางทำขันธ์ห้าให้มันไปเป็นธาตุรู้หรือว่าไอ้สังขารเนี่ยให้มันไปเป็นรู้ได้เพราะมันเป็นธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งที่มันก็เกิดดับเกิดดับส่วนรู้เขาก็เป็นของเขาซึ่งมันมีอยู่แล้วตามธรรมชาติ
แต่พี่ก็ยังงงถูกไหม
ใช่ใช่
อ่ะ
งงเวลา
แต่ตัวพี่ที่งงเป็นสังขารปรุงแต่งไหม
เป็นค่ะ
อ่ะ ตัวพี่ที่งงเป็นสังขารปรุงแต่ง ตัวพี่ที่งงเป็นสิ่งที่ถูกรู้
อืม ค่ะ
ก็ช่างมันดิมันก็เกิดดับ รู้ไม่เกิดไม่ดับเป็นอมตะ ก็แค่รู้ได้ไหมอะปัจจุบันอะทุกปัจจุบันปัจจุบันอะ ไม่ใช่ว่าข้างในใจหนูไม่มีความคิดปรุงแต่งเหมือนพี่นะก็มีมันก็ปรุงไปอะ ปรุงนี่ปรุงนู่นปรุงไปหมด มันก็ปรุงได้มันปรุงแต่ง ก็รู้ปรุงแต่งรู้ปรุงแต่งทุกปัจจุบันเลย รู้ปรุงแต่งรู้ปรุงแต่งปรุงแต่งก็มาปรุงแต่งไปปรุงแต่งมาปรุงแต่งไป จริงๆอ่ะเหมือนกับว่า พี่ติดตรงที่ว่าพี่ไม่รู้จักว่ามันคือความคิดปรุงแต่ง มันคือของปรุงแต่ง ที่ผ่านมาผ่านไป
ส่วนหนึ่งก็อาจจะใช่แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือพี่คิดว่า ก็คือเข้าใจว่าไอ้ตัวสังขารเนี่ยมันก็คือคู่กับรู้พอเราเห็นสังขารก็คือมันมีรู้ แต่ว่า เวลาเวลาปฏิบัติก็จะมีคนแบบ เออ ดิ้นรน สังขารอะไรอย่างเงี้ยว่าแค่แบบนิดเดียวอาการนิดเดียวที่แบบนิดนิดนึงก็บอก วันนั้นน้องๆอ่ะชี้บอกดิ้นรนดิ้นรน
เริ่มอย่างนี้ดีกว่าที่ เวลาคนที่ พี่บอกน้องๆก็มาว่าตอนนั้นแล้วพี่เป็นไง
พี่ก็ดีใจ
ว่าพี่หลง ว่าหลงว่าพี่หลงดิ้นรนค้นหา
ดีใจ
คันนี้ต่อพอได้ยินว่าน้องมาบอกว่าพี่ดิ้นรนค้นหาแล้วตอนนั้นตัวพี่เป็นไง
เออ ก็เห็นอาการคือมันเห็นอาการพร้อมกับที่เขาชี้แล้วเห็นอาการก็ เออเรารู้จักหน้าตามันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกก็ขอบคุณเขา
เอาตอนนี้ดีกว่า
ตอน
เพราะว่าเอาจริงๆเอาตอนนี้เลยดีกว่า
โอเค
เอาตอนนี้ดีกว่า ตอนนี้พี่รู้สึกยังไงอ่ะ
มันก็ รู้สึกแย่
ตัวพี่ที่รู้สึกแย่ แล้วรู้ไหมว่าปัจจุบันตอนเนี้ย ตัวเรารู้สึกแย่ รู้ไหม
ทราบค่ะ
พี่ถึงเอามาเล่าให้หนูฟังได้ว่าตัวเรารู้สึกแย่ รู้นั้นน่ะ ไม่ทุกข์ไปกับแย่นะ ไอ้ตัวเราที่รู้สึกแย่น่ะ ไงมันก็เกิดดับแต่รู้นั้นน่ะไม่เคยแย่ไปกับตัวเรา มันเป็นคนละธรรมชาติกัน เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์น่ะ ที่ท่านพ้นทุกข์คือท่านจบที่รู้ปัจจุบันรู้ปัจจุบันรู้ซื่อๆปัจจุบัน ส่วนไอ้ตัวเราที่รู้สึกแย่น่ะ มันก็เป็นแค่ข้อมูลให้รู้ได้รู้ เหมือนรถไฟผ่านมาผ่านไปเป็นสิ่งปรุงแต่ง ถ้า จบที่รู้ ปัจจุบัน รู้ตัวเราที่รู้สึกแย่ไม่ต้องห่วงหรอก มันเดี๋ยวมันก็เกิดดับ เพราะฉะนั้นทุกขณะปัจจุบันนะพี่ ไอ้ตัวเราที่รู้สึกแย่มันก็ทุกข์ไป แต่ยังไงมันก็เกิดดับ แต่ขณะที่ตัวเรารู้สึกแย่ รู้ไม่เคยทุกข์เลยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกขณะปัจจุบันทุกขณะปัจจุบัน ก็รู้อย่างนี้จบที่รู้ไม่ได้ไปจบที่ตัวเราแย่แล้วช่วยให้ตัวเราไม่แย่ จบที่รู้รู้ไม่เคยทุกข์เลยรู้ไม่มีตัวตน ไม่สุขไม่ทุกข์แต่มันเหนือสุขเหนือทุกข์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีนะพี่บางทีไอ้ตัวเรา ไอ้เนี่ยมันจะเป็นไงมันก็มีเป็นปวดเมื่อยเจ็บ อึดอัดแน่น มึนหัวอะไรอย่างเนี้ยมันก็มี แต่ว่า รู้ไหมรู้ ทุกขณะปัจจุบันรู้จริงปัจจุบันรู้จริงปัจจุบัน ไม่มีใครทุกข์กับสังขารปรุงแต่งนี้เลย ไม่มีใครทุกข์กับสังขารปรุงแต่ง แล้วขณะนั้นเนี่ย รู้ก็ไม่ได้ว่ามีตัวตนเจ้าของเพราะมันเป็นสิ่งไม่ปรากฏ ไอ้ตัวเราก็ไม่มีเจ้าของเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ดับไปแล้ว เพราะฉะนั้นธรรมชาติตัวเรารู้สึกแย่เนี่ย มันเป็นธรรมชาติทุกข์อยู่แล้ว แต่ถ้าเราเหมือนกับว่าเรายังพยายามที่จะช่วยตัวเราอยู่อันเนี้ย ให้ช่วยให้มันไม่แย่ มันก็อย่างน้อยมันก็ทุกข์เพิ่มตรงที่ต้องเหนื่อยไปช่วยให้มันตัวมันไม่แย่ แต่รู้ปัจจุบันอ่ะมันไม่เคยทุกข์เลยอ่ะ เพราะฉะนั้น รู้ปัจจุบันมีอยู่แล้ว ไอ้ตัวเราที่รู้สึกแย่ เป็นแค่สิ่งที่ถูกรู้เป็นอย่างเนี้ยทุกขณะปัจจุบันไป รู้ไหมรู้ เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแล้ว รู้ไหมรู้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  รู้ รู้ปรุงแต่งรู้ปรุงแต่งรู้ปรุงแต่งเป็นปัจจุบันปัจจุบันปัจจุบันไปนะ อ้าวแล้วต้องรู้ไปถึงไหนอ้าวก็ปรุงแต่งว่าแล้วรู้ไปถึงไหนก็รู้ไงว่ามันปรุงแต่งแบบเนี้ย รู้นี้ไม่เคยทุกข์เลย สังขารปรุงแต่งจะสุขสังขารปรุงแต่งจะทุกข์ ไอ้รู้เนี้ย ไม่เคยสุขไม่เคยทุกข์ นะ รู้นี่ เพราะว่า ถึงบอกไงว่ารู้เนี่ย มันมีอยู่แล้วนะพี่ ในขณะที่ตัวเราเนี่ยเกิดดับเกิดดับเกิดดับเราจะไปช่วยตัวมันจะยังไงก็ตามจะพยายามประคองรักษาตัวเราหรืออะไรก็ตาม มันล้วนเกิดดับหมด เพราะฉะนั้นปัจจุบันน่ะ จบแค่รู้ได้ไหม คือแค่รู้ว่าตอนเนี้ยตัวเรารู้สึกแย่ก็แค่รู้
ก็ถ้าบอกว่าแค่รู้อะพี่ก็โอเคแล้วเพราะบอกว่า จบที่รู้ จบแค่ ไอ้ตรงจบเนี่ย
ก็แค่รู้
<laughs> มันทำให้เกิดปัญหาเพราะว่า วันก่อนอาจารย์อาทิตย์ก็บอกพี่หลงเล่นอยู่ในกองสังขารจะเอาตัวนี้ไปช่วยตัวนี้ตัวนี้เอาไม่เอาตัวนี้คัดแยกเออดีเอาไม่ดีไม่เอาก็หลงเล่นแล้วมันก็ดับหมดไม่เหลืออะไร พี่ก็เออ มันก็ไม่มีความจำเป็นอะไรต้องไป ทำอะไรกับไอ้กองสังขารทั้งหมดเพราะว่าไม่ว่าจะทำอะไรยังไงมันก็คือสังขารหมดเลย ทีนี้ไอ้ตัวรู้มันก็คือแค่รู้ว่ามีสังขารรู้ว่าเราหลงอยู่ในกองสังขารมันก็ช่วยอะไรไม่ได้ ก็คือ ก็เข้าใจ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 ตรงนี้
ถ้างั้นแค่รู้ทุกปัจจุบันได้ไหมแค่รู้ทุกปัจจุบันได้ไหม เพราะฉะนั้นตัวเราที่ถ้าปัจจุบันตัวเรารู้สึกแย่และแค่รู้ตัวเราที่รู้สึกแย่ได้ไหม ก็แค่รู้ เอาแค่รู้ก็ได้ จบที่รู้ดูมันไม่ลงล็อกกันเอาแค่รู้ได้ไหม แค่รู้ว่าตัวเรารู้สึกแย่ แค่รู้ได้ไหม
ได้
แล้วตัวเรารู้สึกแย่ทำไงอ่ะ ไอตัวเราที่รู้สึกแย่ทำยังไงอ่ะ
ก็ช่างหัวมัน
ก็แค่รู้